เวทีนี้
ไม่ต้องไปเวทีนู้น
ไม่เกี่ยวกัน
เห็นไหมพอเราร้องต่ำแล้วเนี่ยเสียงมันจม
เอาผมไม่ได้ต้องร้องสูง
เบาๆเบาๆอย่ารบกวน เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหนึ่งหา นอนตื่นตา ร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน สอนพระรามปากกลางใจคลันนะจงเมตตา
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปิ่ม
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นวัวหลงวัวของคนชื่อบัวลอยบัวลอย
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อยากยืนอยู่ถึงวัน
โอ้ย
ขอบคุณ
เว้ย
ครับ
อยากเล่นด้วย
ขอบคุณครับ
ล็อกเลยอันนี้ล็อกเลย เอาดิ
โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ยมึงมาบัวลอยมึงพาเขาบ้าไปด้วยเนี่ย
นี่
ขอบคุณแม่นกเล็กนะคะ
อย่าให้เขาร้องมาละจันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวในท้องก็ถือมีดออกมาด้วยนะ
ไม่ใช่นักรบ
มีดหมอ
ไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวก่อนมาร้องเพลงอะไรกันเนี่ยฮะคุณสอนรามในแฉะ
ขอได้ชาฝ่าบาทกระหม่อมฉันคุณสอนรามเห็นผู้หญิงคนนี้กระหม่อมฉันนึกรัก
นึกรัก
รักเลย
จะรักได้ยังไงเล่าไม่ได้เราเจอครั้งแรกเราถูกชะตาแล้วนะ
ชอบเลย
ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเลย
อุ้ยฝ่าบาทในเมืองมีแต่ผู้หญิงสวยๆผู้หญิงบ้านป่าคนนี้กระหม่อมฉันขอเธอ
ชอบจริงๆใช่ไหม
ชอบจริงชอบจริง
นายแฉะแล้วชอบไหม
ชอบพระเจ้าค่ะ
ชอบใช่ไหม
ชอบมากเลย
ได้เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้เวลานะครึ่งชั่วโมง
จะตะโกนทำไมเนี่ย
พูดปกติ ครึ่งชั่วโมงนะไปจีบเขาให้ได้
ครึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าหมดเวลาแล้วเรายังจีบไม่ได้เนี่ยเราจะขอจีบบ้าง
ได้เลยพระเจ้าข้า
ไปเข้าไปจีบเลย
อะไรเนี่ย
ชาบ
กูได้ยินแล้วชาบเอาอย่างนี้
เอามาจับเวลาครับ
เพื่อนเข้าไปคุยก่อนเลย2 นาทีพอครบ2 นาทีจะมีสัญญาณดัง
อันนี้คือหมดเวลาแล้ว
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออรัญญาค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
อรัญญาค่ะ
ขออีกรอบฟัง
มันมากเลยครับ
อรัญญาค่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลง
รักข้ามคลองได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะจบเย้ยแสนขันดีกว่าครับ
โอ้นวลละอองจะยังอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกลาง
โอ้ยไม่เอาโอ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านหัวยิ้มไปไหนไหน
จันไม่มองและจันไม่มอง
ไม่จันไม่มองก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
ไอ้แต่ใจรู้เรายังจอง
เมฆประทับจากดวงดาราถามหน่อยควันจะ
อรัญญาร้องท่อนไหนคะ
ไม่ต้องร้องเลยครับตีถ้าฉาบแตกไปแล้วฮะ
อยากร้องไปเวทีนู้นแล้ว
คุณจะตีดังนะครับคุณอรัญญาผมเตือนด้วยความหวังดี
นี่ยังไงอ่ะ
ทำไมคะ
ถ้าคุณตีดังมากเกินไปในท้องมันอาจตกใจออกก่อนกำหนดก็ได้ฮะ
เรือไกลแล้ว
เป็นห่วงเขาสิ
นี่เขาเห็นเรายังเด็กอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้เล่นสงกรานต์
ฝากไปให้รถเบนซ์ฝากให้รถเบนซ์ อันนี้ของศรราม
อันนี้ของศรราม
อันนี้ของน้องเต๋า
เฮ้ย
ไม่ใช่
ของเราเป็นไงละจีบได้ไหมล่ะ
เขาไม่ชอบฟาบาท
แสดงว่าเราไม่รู้ใจเขา